สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่มีพลังงานเข้ามารับชมรับฟังวันนี้นะคะ นี้แม่หมอขออนุญาตสับไพ่เลย อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ทุกคน บ้านแม่หมอก็หนาวนะ ยี่ ยี่สิบสององศาโดยประมาณ เออ นะคะ ดูแลสุขภาพเนาะ ใกล้ปีใหม่ อาทิตย์หน้าก็ น่าจะเป็น หยุดยาว อาทิตย์ อาทิตย์ที่จะหยุดยาวเนาะ ถ้าใครเดินทาง กลับต่างจังหวัดก็ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ อืม อือหือ ราชาเหรียญ <laughs> ราชินีถ้วยนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบ อืม นะคะ พลังงานวันนี้ก็น่ารักนะแม่หมอว่า เออ ใต้สำรับ <laughs> ใต้สำรับ นะ เป็นไพ่ที่แบบดีมากๆนะเนี่ย โอ้โห แม่หมอขอหยิบหมดเลยละกันนะคะ เออ มีแต่ราชาถือดาบก็มา อุ้ยขอโทษค่ะ ราชาถือเหรียญเนาะ ราชาถือไม้เท้านะคะ The Emperor เนาะ เออ มันเหมือนกับ ลักษณะเนาะ เป็น เป็นช่วง มันเหมือนเป็นช่วง ส่งท้าย ส่งท้ายปีเหมือนกันนะเนี่ย ไพ่วันเนี้ยแม่หมอรู้สึกนะ เออ เพราะเหมือนเป็นความสุขอะ เลยมีสาม เนาะ มีคิงสามคิงเลยอะ เออ มาร่วมอวยพร <laughs> นะคะ เป็นพลังงานที่แบบดีมากเนาะ คิงเหรียญ ช่วงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นช่วงจับจ่ายใช้สอยเนาะ ช่วงสิ้นปีนะคะ เวลามีพลังงาน ไพ่เหรียญขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันแล้วเป็นราชาอย่างเงี้ย สำหรับหลายๆคนอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันอุ่นใจได้หน่อย อย่างน้อยก็คือในช่วงสิ้นปีที่เราจะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยนะคะ เงินหมุนเวียนสะพัดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพลังงานไพ่เป็นลักษณะอย่างเงี้ย มันก็อย่างน้อยก็ทำให้หลายๆคน โอ้ <laughs> มัน มันทำให้รู้สึกว่าไม่ ไม่เครียดแล้วไม่ ไม่กังวลนะเนาะ เออ ในหน้าไพ่อะนะคะ และแบบราชินีถ้วยวันนี้นะแม่หมอมีความรู้สึกถึงความอบอุ่นเนาะ เออ เป็นความอบอุ่นเหมือนกับการ บอกในพลังงานที่เข้ามานะคะ ว่าเป็นพลังงานแห่งความสุข ของหลายๆคนนะคะ เป็น เอ่ สำหรับ ไพ่นะแม่หมอมีความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยหรือแบบเฮ้ยมีเงินเป็นถุงเป็นถังอย่างเงี้ยนะคะแต่สำหรับช่วงที่จะเป็นช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วงจะสิ้นปีเนี่ยทุกคนจะรู้สึกว่าอยากจะซื้อของขวัญหรือจับจ่ายใช้สอยเงินมันจะสะพัดเพราะว่าเราอยากจะซื้อของหรือ นำเงินที่เราเก็บมาทั้งปีเนี่ยนะคะเออไปซื้อของกลับไปให้คนที่เรารักอย่างเงี้ยนะคะเออ แทนความรักและความผูกพันอย่างเงี้ยนะคะลักษณะมันเหมือนกับ ถึงเราจะไม่ได้มีเงิน เอ่ออะไรอะเป็นถุงเป็นถังขนาดนั้นแต่ความรักของเรานะคะที่ที่จะ เลือกที่จะจับจ่ายออกไปเนี่ยมันเหมือนกับแม่หมอมีความรู้สึกนะว่ามันเหมือนกับเอ้ยฉันแบบ การจับจ่ายออกไปไม่ได้จ่ายออกไปด้วยความที่รู้สึกว่าเราขาดแคลนนะคะเออแต่เราจับจ่ายด้วยความรักนะคะมันก็จะเหมือนคิงเหรียญน่ะแล้วมันอีกอย่างหนึ่งที่แม่หมอรู้สึกก็คือเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคิงเหรียญเนี่ยมันก็จะดึงดูดพลังงานแบบนี้เข้ามาเหมือนกันเนาะ เออนะคะและดูแบบ เอ่อราชินีถือถ้วยเนี่ยก็เป็นความรักความอบอุ่นเนาะ นะคะแม่หมอมองอ่ะแล้วแบบหก ไม้เท้าเนี่ยนะคะหกไม้เท้าเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่ากลับไปเฉลิมฉลอง เออกลับไปมีความสุขกลับไปเฉลิมฉลอง กับ ทุกๆคนที่เรามีความรักแล้วก็ความห่วงใยให้เขาอะนะคะ อืมเวลาที่เรามีพลังงานที่เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ แม่หมอมีความรู้สึกว่า อะไรมันก็ดูง่ายนะคะโปร่งโล่งสบายไปหมด นะคะ เราทุกคนในช่วงเวลาที่สิ้นปีเนี่ยนะคะมันเหมือนมันเหมือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของมวลรวมอะเนาะ เออพลังงานมันเลยออกมาเป็นลักษณะที่แม่หมอรู้สึกในวันนี้นะ เออ เหมือนเป็นความอบอุ่นความเบิกบานความชื่นบานนะคะอืม การใช้ชีวิตทุกอย่างเหมือนอย่างกับว่าเราเป็นราชาหรือราชินีเพราะเรามีความสุข นะคะเออจริงๆแล้วอ่ะแม่หมออยากจะบอกทุกคนว่าเราพยายามรักษา คลื่นความสั่นสะเทือนหรือว่า vibration ของเราเนี่ยให้ได้แบบนี้นะคะเป็นเหมือนช่วงสิ้นปีที่เรารู้สึกว่าเราจะได้ กลับไปพักผ่อนกลับไปสังสรรค์กับที่บ้านอย่างเงี้ยแล้วมีความสุขมากๆอย่างเงี้ยให้เราจำช่วงเวลาความรู้สึกอย่างเงี้ย เอาไว้ให้ได้บ่อยๆนะคะเพราะมันเป็นความสุขแล้วมันดึงดูด เออ เพราะมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณแบบ ไร้ขีดจำกัดจริงๆเวลาที่ เอ่อใครก็ตามที่มีพลังงานแบบนี้นะคะและแม่หมอคิดว่ามันเป็นพลังงานแบบ เป็นพลังงานมวลรวมที่ดีมากๆนะคะเพราะเพราะว่าอย่างเนี้ยเรามาอ่านไพ่เป็นเอ่อ general reading นะคะหลายๆพลังงานจะเข้ามาแล้วแม่หมอมีความรู้สึกว่าที่ไพ่ออกมาแบบเนี้ยเนาะ ในในไพ่ดาบอันเนี้ย เด็กถือดาบอันเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าความอิสระเออถึงความอิสระนะคะยืนอยู่บนที่สูงแบบ ไร้ขอบเขตเออและอิสระอิสระในของแม่หมอในที่เนี้ยหมายถึงว่าเรากำลังจะได้กลับไปหาคนที่เรารักเออนะคะสร้างอิสระขึ้นในหัวใจแบบ พลังงานคือดีมากนะวันนี้แม่หมอรู้สึกเลยมันเป็นพลังงานแห่งความสุขจริงๆนะคะเหมือนว่าคุณเป็นราชาหรือราชินีจริงๆด้านพลังงานแห่งความสุขอะเพราะมันเป็นพลังงานมวลรวมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หมอแบบ มีอ่านพลังงานตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองได้รับพลังงานแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะรู้สึกมีความสุขไปกับพลังงานวันนี้เช่นกัน ด้วยนะคะซึ่งมันดูแบบ อิ่มเอมเนาะสำหรับแม่หมอที่ที่ได้อ่านพลังงานในวันนี้ นะคะ ยังคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยอาทิตย์หน้ามันจะเป็นเอ่อบางคนก็จะลากลับบ้านไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออบางคนก็จะไม่ได้กลับตาม ตามวันที่ทางราชการเขากำหนดอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะใช้วันลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าเนี่ย บางคนก็จะได้พักผ่อนแล้วนะคะเออและการอ่านไพ่ของแม่หมอวันนี้มันเหมือนกับเอ่ออ่านให้กับทุกๆคนในพลังงานแห่งความสุขมวลรวมจริงๆอ่ะเนาะเออแม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะแล้วไพ่ก็ออกมาดีมากๆนะคะเออเป็นความสุขความ ความรื่นเริงเนาะเออแม่หมอมีความรู้สึก ยิ่งไพ่หกไม้เท้าเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าการเฉลิมฉลองแต่เป็นการเฉลิมฉลองกับคนที่เรารักเออแวดล้อมนะคะอย่างอัศวินคนเนี้ยเขาก็มากลับมาพร้อมกับทหารที่เขารักเนาะร่วมรบไปด้วยกันอย่างเงี้ยความรู้สึกของแม่หมอวันเนี้ยคือหกไม้เท้าเนี่ยการเฉลิมฉลองเป็นความสุข ที่สุขใจมากๆเพราะว่าได้เฉลิมฉลองกับคนที่เรารักอะนะคะเออซึ่งเป็น เป็นพลังงานที่แบบ มันทรงคุณค่านะสำหรับแม่หมอแล้วมันเป็นพลังงานที่ ที่ ที่ยิ่งใหญ่นะมันเป็นงานที่ เวลาพลังงานอะไรที่มัน ที่มันเปี่ยมล้นไปด้วยความรักอย่างเงี้ยมันจะพลังงานมันสูงอ่ะเหมือนค่าพลังงานมันสูงแล้วแม่หมอแบบมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันมันตื้นตันเข้ามาในจิตใจเลยนะเออทั้งๆที่แบบอ่านให้อย่างเงี้ยนะคะ เออเพราะฉะนั้นนะวันเนี้ย เอ่อในพลังงานวันนี้นะคะ ที่ดูมีความสุขกันมากๆอย่างเงี้ยแม่หมอก็ขอรับพลังงานมีความสุขนะคะ กับทุกๆคนไปด้วยนะคะ ให้เป็นพลังงานมวลรวมแห่งความสุขแล้วกันเนาะใครที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แม่หมอก็ขอส่งความสุข ส่งความรักนะคะ ให้กับทุกๆคนเลย เออส่งความรักความปรารถนาดีให้กับทุกๆคน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ในในช่วงคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึง แล้วก็ต่อด้วยปีใหม่ด้วยนะคะอืมสำหรับใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอส่งความรักให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังแม่หมอนะคะเออแม่หมอขอส่งความรักให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ